มา ขอฟัง มาขอฟังนิตยาไปให้บุญเหลือบุญรอด รถก็เอาเข้ามาไม่ได้ โอ้เมื่อวานนี่จ้างเขาตัดหญ้า
หืม
จ้างเขาตัดหญ้าเนาะ เห็นอันนี้เดี๋ยวสะโพกสะดังไว้โตบ่
นี่แหละมาดังนี่ลืมอันนี้แล้วเจ้า
บ่ บ่โอ
ดัง้ไฟไว้ว่าเสียนมาพัฒนาแล้วว่าเสียนพวกนี้ยาโปขึ้นอันนี้บ่หรอ
เออ เนาะ
ฮะ
ไม่ได้หามมาไปเอา
ยาไปวะ สวัสดีค่ะวันนี้ดูนะมาเจอใครนะคะ
กันยัง เอาตัวข้างในนี่แล้วได้อยู่แต่มันกิน ดูผลงานปุ๊
หืม
ผลงานปุ๊ ยี่ตมเต็มเลย
เป็นแดงกับพวก
ก็เลยเราจะอุ่น แบกเอานะคะ เอาอันนี้อันนี้ก่อไฟไว้ให้น้องวัวบอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
เอ็ดรถเปื้อนๆซ้ำ
โอ้สวนกล้วย
มาเบิ่งย่าแน่นี่
เป็นไปแล้ว
ย่าเป็นเผลอ
เดี๋ยวจะก็ไปแล้ว
ไอ้ไอ้อ๋อคอยบึ้นบึ้นเลยใช่ มาดู
ดูยาแล้ว
ก็ค่อยบืนบนจะเป็นรอย
เอ้ ย ไป ยังว่า
ไป
เอาเลยบอก
ว่าจะว่าพ่อพ่อปุ๊บมันจะมันเย็บมันหนาวไม่จับ เออ มา
เออ
เอาข้างในนี่ละ
ไปพี่ไปไหน เอาตามไปหามไป
หามไปหามไป
หามหาม
หามไปใส่
ไปแม่แม่ดาครับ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 ยาก่อนเดี๋ยวคอยกับพี่นิด
ได้โอเค
กระบะกับบอได้เปิด
ค่ะวันนี้นะคะย่าก็มาขอฟางไปให้บุญเหลือกับบุญรอดนะคะ
มันเหลือ
ย่าทำมันย่าอะไรอาม่านี่สิเลี้ยงให้เอามาไว้นั่นน่ะ ใครวางกับเกี่ยวงามาให้แต่ว่ามินิดวางตลอดแหละ ทรงเนี่ย
เป็นเลยดอกไฟกับ
เนาะ
เกรงใจ
เออไฟกับนี่ก็ได้
บ่
เกรงใจ
โอเคค่ะ
สร้างมันนะ
เอามันจะบ่ได้นะเนาะโหเพื่อ
ไปพิษ
เพื่อไปเอ็ดข้อเนาะ
โอ้ย มันมีมองอยู่อยู่ดอก
ค่ะ เหรอ โอเค
เอา ไปนะ เอาไปจากอันอะไร
โอ้เอาไปเท่าละอันนี้แล้วเอากันแล้ว
เอ้ย
เป็นเอาเลย
มดแดง เออเอาเปิดเปิดเปิดกระบะก็แน่เปิดกระบะแน่
ว่าสิมาอันหางยาอันนี้แหละเพราะว่า จ้างเขาวันนี้ เนี่ยเป็นการเป็นไร จะได้ตัดงานเมื่อวานนี้เราพูด ที่ว่าเอาใส่บาตรตั้งแต่อะไรใช่ปะ
อายุว่าหนูหากระตื่นเพราะว่ามันเก๋นะจ๊ะ
เออ
หนูหายาวมันเก๋มันหากระตื่น เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่เห็นมันสั่น มันสั่นโหด
ที่แม่มาให้อันนั้นล่ะ มันโบนักหรอก แต่ว่าแต่ว่าเอาขึ้นบ้าให้ไง
ตกที่กัน อ่า
ถ้าเอาขึ้นบ้าเพราะว่ามันเปื้อนไงนี่จะแบกไปให้
โอ้เอาเอาเอามาละโจมเพ้อสะ
เอาขึ้นบ้าแล้วนี้จะแบกไปให้เพราะว่ามันมันเปื้อนจะนี่ใส่รองเท้าบูทเนาะ
เออเออแมน
เออลง เอารบกวนที่นิตยาอีกแยะ
เออ ฮะ น้องพูดต้องเอาเอาขึ้นขึ้นไหลให้
ไปแบบไหน เอายาก
แบกแบกขึ้นนี่ไง
เอาเอา โอเค
โบเกียนะต้องแบกขึ้นให้นะ
ไปไปเนี่ย
แบกคนเดียวแบบนั้นเลยบอกนี้
ได้บอก ได้เพราะว่ามันมันเปื้อนไงว่าไง
ป้ามือ
เอาไปเอาไหม
จะเอาจะเอามือตะก้อนเนี่ย
เอามาเอารถเอามือไว้
เอามาไว้อีกบ่
เออมือไว้หันแล้วมันเราจะซื้อมือ
ดึงมาไม่ได้ดึงมา
นี่เอาตัวนี้เฮ้ยเอาตัวนี้เอาตัวข้างใน
พละชีวิตเลย
เขาไม่ได้เขาไม่ได้มาเอาอีระเบิดสนิท อันนี้ว่าอันเจ้าของอันเขาเลี้ยงงูเขาโตนะ
อ๋อมันมาเอาอยู่แต่ว่ายาไปรถมันอะไรอะไรมันเปื้อนแล้วกันมันยามันยาไหล
ตัวเลย
ยากเอาไปเพื่อไว้จะสามที่อาหารด้วยเพราะว่า
จะอ่านแล้วสามสี่ห้าก้อน
สามเอาไปจะอีกจะห้าก่อน
เอาห้าก้อนเนาะ
เอาคือว่าดันดันเข้าไป
นะ
ไปไป
อันพูดจะแบกบอกเฮ้ย
โอ้ยแบกมาได้ไปเอาไปเก่งเอาชีวิตไป
มันเลอะ มันเลอะแล้วค่ะ เออเอา ห่อตรงนี้ก็ได้มูกตรงที่ตรงนี้ เออ เอาก็
ตายแล้ว น่าลมแล้ว สุดยอด ตะก้อนแล้วอ่ะห้าแล้วบอก
เอาอีกอันนึงนะเอาอีกอันนึง
อันนึงพ่อแล้วมาได้อีนึงพ่อแล้ว
เออไว้ เดี๋ยวทำ
พ่อแล้วบอก
เจ้าพญางมันน่าเป็นหยังล่ะเขาพานี่หัน
พอเหรอ
เอ๊ะ
ไปรอใช่ไหมเนี่ย
ยางลงไปยางลงมา
จะทานยาแล้วยากับทางไป
ไม่ได้ เจ็บปะ อ่ะไปแบบนี้เอาหมดพอแล้ว พอบอกพอละ เออดันขึ้นไปแล้วปิดปิดกลับมา อุ๊บ
ตัวเล็กแต่แข็งแรงแท้
เอ๊บ เออนั่นละ
อ้ารถลุงเปื้อนขนาดเลย
ย่านี่แหละเพื่อนได้เปลี่ยนทรง
เบิ้นเบิ้นเบิ้นเยอะ
อย่าว่ามึงฉันว่าเขามีหูแจ้ว่าไปท่าสีน้ำประดาอันนี้ก็เปิ้นหนู
ป้าตรงนี้เหรอ เอ้า มันเป็นคอนกรีตเลยล่ะปูเนี่ยเขาเทที่เทไว้น่ะ
บ่
แล้วเพราะคนนั้นมันจะเป็นห้องอยู่ค่ะเห็นบอกให้บื้นบื้นบื้นอยู่นะ
เลื่อนล่ะ ฮะ เนี่ยมันบนแม่นอะไร
ถ้าละ ถ้ารถตกล่มเธอ งานเข่าอีกแล้ว
เดี๋ยวนี่จะเอาท้อมาใส่อยู่แต่คิดว่าสีเอสทางเข้าทางคุณแรกเลย เลยทางนี้ก็เลยว่าจะสีไง
ไปไปเนี่ย
ไปแล้ววะ
เห็นได้โซนขึ้นนะใครเยอะนะ
ฮะ
ตามเป็นยัง
นี่ก็จะทางอันนี้แหละทาง ตอน
ทางสวนกล้วยนี่บ่
เนี่ย
สวนกล้วยก็งามเนาะ
โมมันจะเป็นโรคนี่สิอันนั้นที่เซียน เพราะว่าอันลุงเพื่อนว่ามันเป็นโรค
บ่เออนั่นแหละตัวน่ะเป็นโรคตัวต้องทางเนาะ
เมียน นี่เป็นเลยสิจัดการ
ตัดตัดเนาะ
ตอนตัดออกแล้วก็เอาเอายันมาสีด
เออแม่น
แทนค่ะ
อ้าไปขอยาน้ำขาวบ่นั่นน่ะ
ได้
โอ้ขอยา
ค่ะค่ะ
ไปขอยาน้ำเจ้าของนะ
ขอยากับคุณลุงนะคะ
เออ
ธรรมดา ได้ก็มาค่ะคุณลุงกันได้ดีนะคะก็นะคะแล้วก็ขอยากับคุณลุงด้วย แล้วจะเอาดูนะคะคุณลุง
<laughs>
อ่าค่ะ
ป้าดาหอมอีแม่เราว่าเอาอีกแม่เราว่า
บอก
เออเราว่าเอาอีแม่เราว่าป้าหอม ป้าขอบคุณเจ้าหลายๆส่วนยาเจ้าเนาะอันนี้น่ะเนาะ
โอ้ยมันแห้งไปเลย
โอ้ <laughs> เอานี่